เฮ้ยม,มึงอะฮะมาสั่งทันเพื่อนกูนหน่อยดิฮะม,มึงเตรียมความพร้อมสำหรับแบตหน้าแล้วกันเดี๋ยวก,กูจะเป็นคนบอกมึงเองมึงต้องแพ้เดี๋ยวต้องชนะนี่เป็นครั้งที่สามแนะที่กูบอยให้เลือกแบบนี้เกินขึ้นอะให้โอกาสทีมเราอีกครั้งนะครับท่านพอพอว่างไงบ้าง ก็บอกให้หาสมาชิกชมรมไม่ได้10คนก่อนชมรมจะอยู่ต่อได้กูจะแนะนำให้พวกมึงรู้จักกับสมาชิกคนใหม่ริวถ้าไม่อยู่มึงถกลับมาวะไหนบอกจะไม่เล่นทีมรงเรียนแล้วไม่ใช่หรอกูกลับมาแล้วนี่โอ้ยทีไาไม่มีทางรัดพวกมึงต้องซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมละ เชี่ย <Yeah. S 2> จังหวะอย่างเป๊ะ,ะมึงจะทำะไรเนี่ยกูทำเสื้อมึงเลยมึงใส่เสื้อเลิกกับร้านนี่เออขอเสื้อมาเอาเสื้อกูไปไม่ต้องเอาไปเถอะนะเราอะตอมเราเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เราอยากตอบแทนอะในฐานะที่นายเป็นเพื่อนที่นีคนแรกของเราเซนขอบใจมากนะตองมึงเป็นอะไรกับเซนมึงเข้ามาเสือกเพื่อนสนิท เป็นที่อะไรกูงหนาว่ะแล้วมันเดือดร้อนเลยกับมึงอ่ะทำไมมึงถึงกูกะตอมหมดยังไงคนอย่างกูก็ดูแย่ในสายตาพวกมึงอยู่ละกูถามมึงจริงๆเอะที่มึงเล่นบาสมึงเล่นเพื่อใครวะไปเร็วคิดจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยจริงรโรงเรียนไม่ใช่ที่สำหรับกูมึงก็รู้กูให้เวลามึงคิดอีกว่ามึงจะทํางานให้กูหรือให้กูเล่นพวกแม่งมึงจะไปแข่งพนันอีก้วใช่ไหมคราวนี้มึงต้องชนะหรือแพ้ ความสุขที่ได้เล่นบาสมันไม่ใช่เล่นเพื่อการแข่งขันแต่เล่นเพราะเรารักบาสมึงไม่ต้องพยายามทำอะไรข้างนั้นนะแค่เป็นมึงที่อ่กับกูก็พอแล้บบวเรามาสร้างความทรงจำดีๆไปได้วยกันนะริว đào mà khóc các nhân trình nè